จริงๆแล้วอะค่ะ ตัว ก่อนที่จะเป็นแบรนด์โอโซค่ะ มันมีการทำเกี่ยวกับสุราชุมชนอยู่แล้วค่ะ ก็คือเป็นแบรนด์พญาอินทรีทองค่ะ ซึ่งทำมา สิบแปด ปีแล้วค่ะ นี่ย่างเข้าปีที่ สิบเก้า เนาะ ด้วยความที่ทำสุราชุมชนมาก่อนค่ะ แล้วการที่มาเป็นแบรนด์โอโซอะค่ะ คือการต่อยอดจากธุรกิจที่เป็นสุราจากวิสาหกิจชุมชนค่ะ มาเป็นหจก.หรือว่านิติบุคคลค่ะ เมื่อ สาม ปีที่ผ่านมาค่ะ แล้วเราก็เลยได้คลอดแบรนด์ใหม่ที่เป็นพรีเมียมขึ้นค่ะ โดยใช้วัตถุดิบที่ทางเราอะค่ะ เลือกสรรจากเกษตรกรที่ปลูกในจังหวัด Lamphun เองค่ะ โดยที่ตอนตอนเริ่มแรกค่ะ ยังมีสุราที่ทำจากข้าวแล้วก็จากน้ำตาลอ้อยอยู่ค่ะ แต่ต่อมาเราก็เลยมีการทำอ้อยอินทรีย์มากขึ้น แล้วก็ที่เพิ่ง collab ไปก็จะเป็นที่ทำจากอ้อยกับโกโก้ด้วยค่ะ Time Chocolate อะค่ะเป็นเป็นแบรนด์ที่เป็น Young Smart Farmer ของจังหวัด Lamphun ค่ะ แล้วก็ปลูกโกโก้ที่เวียงหนองล่องอยู่ค่ะ แล้วที่เวียงหนองล่องค่ะ ส่งวัตถุดิบเข้ามาแปรรูปที่ Time ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นโกโก้ที่เป็นแบบแห้งอะค่ะ ซึ่งเราเลยเอากระบวนการที่เราทำเกี่ยวกับช็อกโกแลตค่ะ ก็คือจะมีทั้ง nib แล้วก็เศษของ nib จากกระบวนการ crack เปลือกค่ะ ด้วยความที่คุยกันค่ะว่าเราจะเอาไปสามารถทำเป็นเหล้าได้ไหม เพราะว่าอยากให้ เพิ่มมูลค่าในชาเนี่ยยังไม่ได้เพิ่มมูลค่ามากพอและบางทีเราก็เอาไปทิ้งหรือว่าไปทำปุ๋ยค่ะ พี่อะค่ะเสียดายตัว nib ที่มันเป็นผงเล็กๆอะค่ะ กลายเป็นว่า nib ที่มีคุณประโยชน์อะค่ะกลับกลายไม่ได้เพิ่มมูลค่ามัน